ฝนก็ตก คือเหี้ยอะไรวะ ASMR เยี่ยว คนดูต้องมาฟัง ASMR เยี่ยวไหมเนี่ย กางเกงก็จะหลุดตูดกู เป็นไง เลียวไหม <laughs> ช่องกูโคตรเลียวเลย สวัสดีครับ มาพบกับผม BY Channel นะครับผมนะ แล้วคลิปนี้นะครับก็ไม่ใช่คลิปดอง ไม่ใช่คลิปตุน เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมนะ ผมจะลงให้มันตรงเวลาแล้วกันนะครับ ได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยทำคลิปคนเดียวนะครับ ถ่ายเองตัดเองนะครับ ยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ จันทร์ถึงศุกร์ต้องฝึกงานนะครับ มีเวลาเพียงเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็น่าจะวันจันทร์ตอนเย็นๆ จันทร์ถึงศุกร์มีเวลาตอนกลางคืนนะครับ แค่ตอนกลางคืนนะกลับมาก็พักผ่อน แต่ผมจะเอาเวลาพักผ่อนในวันจันทร์เนี่ย เอาเวลานั้นมาอัพคลิป แต่ภายในเสาร์อาทิตย์ผมต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบตัดให้เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปใหม่ของผมนะครับ จะมาทุกวันจันทร์นะครับผมนะจะมาทุกวันจันทร์เลยนะส่วนคลิปที่มันเป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมก็จะทำเป็นวงเล็บเอาไว้นะครับว่าคลิปพิเศษนะครับ คลิปพิเศษคือคลิปอะไร คลิปพิเศษคือคลิปที่แถมให้คนดูอะครับ คือคลิปที่ลงวันที่ไม่ใช่วันจันทร์ คือวันจันทร์มีแน่คลิป แต่ว่าจะมีบางคลิปที่ลงวันที่ไม่ใช่วันจันทร์นะครับ อาจจะเป็นคลิปโบนัส หรืออะไรก็ช่างนะครับ เดี๋ยวจะมีวงเล็บว่าคลิปพิเศษนะครับผมนะครับ สามารถชมได้นะครับ ตั้งแต่ระหว่างอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ จะมีคลิปพิเศษช่วงวันนี้นะครับ วันจันทร์จะเป็นคลิปปกตินะครับผมนะ คลิปพิเศษอาจจะไม่มีก็ได้นะ อาทิตย์นั้นอาจจะไม่มีคลิปพิเศษก็ได้ แต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์จะมีวันจันทร์ลงคลิปแน่ๆละ1คลิปนะครับผมนะขั้นต่ำ1คลิปนะครับ คลิปพิเศษก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่อาทิตย์หรือว่าแล้วแต่นั้นๆนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เอาจบนะครับ ได้บทสรุปแล้วนะผมก็พยายามที่จะหาทำคอนเทนต์ที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับผมนะก็ พยายามนะพยายามเพราะว่าช่องผมมันมีข้อจำกัดมากมายมากๆนะครับผมนะด้วยความที่ดูขนาดกล้องยังเป็นกล้องง่อยๆเลยทุกคน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปใหม่มาทุกวันจันทร์นะจ๊ะแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยก็ไปติดตามผมในช่อง Gamer Movie ได้นะครับช่องนั้นเนี่ยก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะก็ลงเรื่อยๆนะช่องนั้นนะไม่มีวันลงคลิปอย่างชัดเจนแต่ว่าลงเรื่อยๆนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับหนังแล้วก็เกมนะครับผมนะก็คลิปช่องนี้ก็อาจจะมาเล่นเกมด้วยถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ